สวนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สวนสุขภาพเมืองหนองบัวลำภูจ้า บรรยากาศดีคักจ้าพี่น้องเอ้ย มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อม บรรยากาศดี ไว้ให้คนออกกำลังกายยามมื้อแลงยามมื้อเช้า แต่ขณะนี้ที่ข่อยมานี่คือยามเที่ยงจ้า เพราะว่าคนยังค่อยบ่มีหั้นนะ <laughs> คนบ่ค่อยหลาย แดดก็ถือว่าร้อนระดับหนึ่งแต่ก็บ่ร้อน เพราะว่ามันหนาวจ้ะมันลม มันลมมันหนาว บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย ติดภูพุ่นนะ สมชื่อเมืองหนองบัวลำภูพุ่นนะจ้ะไกลๆพุ่นเหลียวเห็นภูล้อมรอบด้วยภูเขาลองสิซูมให้เบิ่งพุ่นละจ้ะ เมืองหนองบัวลำภู มีแต่ภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศดีคักจ้ะพุ่นน่ะน้ำเพราะว่ามันล่มได้เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำไหล ไหลแห้งจักหน่อยก็ว่างานลอยกระทงแล้วจ้ะ งานลอยกระทง ก็มาลอยอยู่นี่แหละพี่น้องแล้วเพิ่นก็จัดงานอยู่ในสนามนี่แหละจ้า เพิ่นกำลังเตรียมงานวางเต็นท์กันอยู่ มันสิมีงานงิ้วโท่มกันกับงานลอยกระทงจ้ะเมืองหนองบัว เพิ่นสิจัดงานงิ้วแล้วก็งานลอยกระทงพร้อมกันให้มันโท่มลอยกระทงเลยนะ คนก็ได้มาเที่ยว บรรยากาศดีคักจ้าเมืองหนองบัวลำภูอากาศดีมาก ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเมืองหนองบัวลำภูแหน่เด้อจ้าเด้อน่ะเพิ่นกำลังวางเต็นท์พี่น้องงานวางเต็นท์งานงิ้วเพิ่นกำลังวางไว้เต็มเลยจ้ะพุ่นน่ะสร้างมาไก่ก็ได้อะย่างไปเบิ่งไก่อีกจักรอบแต่ว่าลมพัดกล้องข่อยคือสิลมพัดวือวืออยู่พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงข่อยซ้ำบ่มันได้ยินแต่เสียงลมพัดกล้องมันบ่รวยเงินรวยทองจ้ะนี่แต่ตัวงามๆบรรยากาศดีจ้าบรรยากาศดีดี ลมพัด